ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน Math for Kids เรียนคณิตกับครูฝนวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้เราก็จะอยู่กันในเรื่องของ ความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้เด็กๆจะต้องสามารถอธิบายการหาความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมได้ค่ะ และก็จะต้องหาความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมได้ และสุดท้ายค่ะ รับผิดชอบต่อหน้าที่ที่คุณครูได้รับมอบหมายนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมคืออะไรนะคะ ความยาวรอบรูปเนี่ยก็จะได้จาก ผลบวกของด้านทุกด้านของรูปสามเหลี่ยมนั่นเองค่ะ ถ้ารูปสามเหลี่ยมนั้นเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า เราก็จะหาความยาวโดยสูตรลัดได้โดยการนำ3นะคะ มาคูณกับความยาวด้าน เพราะว่ามันเท่ากันทั้ง3ด้านนะคะ อันนี้เป็นเทคนิคลัด แต่ถ้ารูปสามเหลี่ยมนั้นเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะ มันจะมีด้านที่เท่ากัน2ด้าน ก็จะนำ2มาคูณกับด้านที่มันเป็นด้านประกอบมุมยอดซึ่งมันเท่ากันนะคะ แล้วจึงมาบวกกับความยาวของฐาน เราจะมาดูตัวอย่างกันนะคะ รูปแรกเด็กๆจะเห็นว่าสามเหลี่ยม CAD เนี่ยมันเป็นสามเหลี่ยมที่ไม่เท่ากันนะคะ ความยาวแต่ละด้านไม่เท่ากัน เราก็จะหาความยาวได้โดยการนำ ทุกด้านมาบวกกันนะคะ ก็จะกลายเป็น 3.5 บวก 3 บวก 4 นะคะ ซึ่งจะมีความยาวเท่ากับ 4.5 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ค่ะ ตัวอย่างที่2นะคะ รูปสามเหลี่ยม TMB นะคะ เด็กๆจะสังเกตเห็นว่าทั้ง3ด้านเนี่ยมีความยาวเท่ากันนะคะ ดังนั้นเราหาโดยวิธีการง่ายๆก็คือเอา 3.2 บวก 3.2 บวก 3.2 ให้ครบ 3 ด้านนะคะ ก็จะมีความยาวเท่ากับ 9.6 เซนติเมตร หรือเราจะใช้สูตรลัดนะคะที่คุณครูให้ไว้ในตอนต้นก็คือ 3.2 คูณ 3 ก็จะมีค่าเท่ากับ 9.6 เซนติเมตรเช่นเดียวกันค่ะ ค่ะ ในตัวอย่างต่อมานะคะ เด็กๆจะสังเกตว่า เอ๊ะ สิ่งที่เขากำหนดให้เนี่ย เขาให้ความยาวด้านมาไม่ครบหรือเปล่านะคะ จริงๆแล้วเด็กๆจำที่คุณครูบอกได้ไหมว่า เขาจะมีสัญลักษณ์บ่งบอกว่าความยาวมันเท่ากัน หรือมุมมันเท่ากัน ก็คือสัญลักษณ์ที่เป็นขีดที่เท่ากันแบบนี้นะคะ ด้านซ้ายมี1ขีด ด้านขวามี1ขีด นั่นหมายความว่าความยาวด้านซ้ายกับด้านขวาเท่ากัน นั่นก็หมายถึงว่าส่วนของเส้นตรง PR เนี่ยก็จะมีความยาวเท่ากับ3เซนติเมตรนะคะ ทีนี้เราได้ความยาวด้านครบแล้วนะคะ เราก็จะมาหาความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมนี้นะคะ เป็นสามเหลี่ยม P K R นะคะ ดังนั้นความยาวรอบรูปจะเท่ากับ3บวก3บวกกับ 5.3 นะคะ ซึ่งจะมีความยาวเท่ากับ 11.3 หรือเราจะใช้สูตรลัดที่คุณครูบอกว่ามันเท่ากัน 2 ด้านนะคะ เราก็จะเอา2คูณ3ที่มันเท่ากันนะคะ2คูณ3บวกกับ 5.3 ก็จะมีความยาวเท่ากับ 11.3 เซนติเมตรเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับตัวอย่างต่อมานะคะ เด็กๆจำข้อเมื่อกี้ได้ไหม เขาให้มาด้านเดียวนะคะ แต่มีสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงความเท่ากัน ดังนั้นในแต่ละด้านก็จะมีความยาวเท่ากับ 4.5 นะคะ ดังนั้นรูปสามเหลี่ยมดบลเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะคะ จะมีความยาวรอบรูปเท่ากับ 4.5 บวก 4.5 บวก 4.5 นะคะ เท่ากับ 13.5 หรือว่าเราจะใช้สูตรลัดก็ได้ก็คือ 3 คูณกับ 4.5 ก็จะมีความยาวเท่ากับ 13.5 เช่นเดียวกันค่ะ ค่ะ ตัวอย่างต่อมานะคะ รูปสามเหลี่ยมนี้นะคะ มีสัญลักษณ์ที่บ่งบอกความเท่ากันอยู่ 2 คู่นะคะ 1 คู่ก็คือ 2 ด้าน ก็คือด้าน ที่คุณครูวงไว้เนาะ เด็กๆก็จะเห็นว่าอีกด้านหนึ่งก็จะต้องมีความยาวเท่ากับ 6 เซนติเมตรเหมือนกันนะคะ ดังนั้นเราจะมาหาความยาวรอบรูปนะคะ สามเหลี่ยมตชตงเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะ ซึ่งจะมีความยาวรอบรูปเท่ากับ 9.4 บวก 6 บวก 6 นะคะ เท่ากับ 21.4 เซนติเมตรนะคะ หรือ เราจะใช้สูตรลัดก็คือ2คูณ6นะคะ บวกกับ 9.4 2คูณ6เป็น 12 บวกกับ 9.4 ก็จะได้เท่ากับ 21.4 เช่นเดียวกันค่ะ ทีนี้นะคะ ถ้าเราเข้าใจแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มทำแบบฝึกหัดพร้อมกันนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่เข้าใจ เดี๋ยววนดูกลับไปดูอีกรอบหนึ่งนะคะ เด็กๆจะได้ทำได้เนาะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะอยู่กันที่แบบฝึกหัดเรื่องความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมในหน้า 22 และ 23 นะคะสำหรับวันนี้คุณครูจะทำข้อคู่นะคะ เด็กๆฝึกตัวเองด้วยการทำข้อคี่นะคะ มาดูหน้าที่ 22 กันก่อนเลยค่ะสำหรับข้อที่ 2 นะคะ เด็กๆจะเห็นว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วเนาะมีความยาวทั้งสองด้านนี้เท่ากันนะคะ ดังนั้นความยาวรอบรูปก็จะเป็น4บวก4บวก6นะคะ4บวก4เป็น8 8บวก6เป็น14นะคะ ดังนั้นจะมีความยาวเท่ากับ14วานะคะ ข้อนี้ให้หน่วยเป็นวา เราก็ต้องใส่หน่วยเป็นวานะคะ หรือใครจะใช้วิธีลัดนะคะ แล้วแต่ความถนัดใครอาจจะไม่ใช้วิธีลัดก็ใช้วิธีที่ 1 ที่คุณครูใส่ไว้ด้านบนนะคะ ก็จะเป็น2คูณ4นะคะ แล้วก็บวกอีก6นะคะ2คูณ4เป็น8 8บวก6เป็น14นะคะ ง่ายมากๆเลย ค่ะ ต่อมามาอยู่ที่ข้อที่ 4 กันนะคะ ข้อที่ 4 เนี่ยเด็กๆจะเห็นว่าเขาให้ความยาวด้านทุกด้านมาเลยนะคะ เพราะว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่า ดังนั้นข้อนี้สบายมาก แต่ต้องเวลาบวกนะคะ เรื่องของการบวกทศนิยม เด็กๆต้องย้อนกลับไปทบทวนความรู้เรื่องของการบวกทศนิยมนะคะ เรื่องของตำแหน่งของทศนิยม ให้มันตรงกันด้วยเนาะนะคะ ดังนั้นข้อนี้ก็จะมีความยาวรอบรูปก็คือ 4.2 บวกกับ 11.7 บวกกับ 8.2 นะคะ ซึ่งรวมกันได้เป็น 24.1 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับข้อที่ 6 นะคะ เด็กๆจะสังเกตเห็นว่ามันมีสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงความเท่ากันนะคะ ของรูปสามเหลี่ยมนี้ทั้ง 3 ด้านเท่ากันนะคะ นั่นก็หมายความว่าอีก 2 ด้านที่ไม่ได้ให้เลขมา ก็จะมีความยาวเท่ากับ 38.5 เมตร เช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นในการหาความยาวรอบรูปนะคะ รูปนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า ก็จะมีความยาวรอบรูปเท่ากับ 38.5 บวก 38.5 บวก 38.5 นะคะ ซึ่งจะได้ความยาวรอบรูปเท่ากับ 115.5 เมตรนะคะ หรือใครจะใช้วิธีลัดที่คุณครูให้ไว้ก็คือมันยาวเท่ากัน 3 ด้าน ก็เอา 3 ไปคูณกับ 38.5 ก็จะได้คำตอบเท่ากับ 115.5 เช่นเดียวกันค่ะ อย่าลืมมีหน่วยเป็นเมตร เราก็ต้องใส่หน่วยเมตรนะคะ ดูหน่วยที่โจทย์ให้มาด้วยเนาะค่ะสำหรับข้อที่ 8 เด็กๆจะเห็นว่ามันง่ายมากเลยนะคะ ไม่ต้องคิดอะไรเพราะความยาวรอบรูปค่อนข้างครบนะคะ ทุกด้านนะคะมีความยาวกำหนดให้และไม่เท่ากัน ก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่านะคะ ดังนั้นความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่า รูปนี้ก็จะมีความยาวรอบรูปเท่ากับ 4.5 บวก 3.5 แล้วก็บวก 5.7 นะคะ 4.5 บวกกับ 3.5 ได้เท่ากับ 8 8 บวกกับ 5.7 ก็กลายเป็น 13.7 เซนติเมตรนะคะ ตามหน่วยที่โจทย์ให้มาเลยนะคะสำหรับแบบฝึกหัดหน้านี้ ข้อคี่ข้อ 1 ข้อ 3 ข้อ 5 ข้อ 7 นะคะ ให้เด็กๆทำด้วยตนเองนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่แบบฝึกหัดหน้าต่อไปนะคะ ในหน้าต่อไปเนี่ยให้เป็นการตอบคำถามนะคะ มาดูคุณครูทำข้อคู่เช่นเดิมนะคะ ข้อที่ 2 รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วมีความยาวรอบรูป 33 เซนติเมตรนะคะ ซึ่งฐานเนี่ยยาวเท่ากับ 13 เซนติเมตร โจทย์ถามว่าด้านประกอบมุมยอดยาวด้านละเท่าไหร่ใช่ไหมคะ วิธีการของเรานะคะ เราก็อาจจะสมมตินึกภาพตามรูปนะคะ สามเหลี่ยมนี้มีความยาวรอบรูปเท่ากับ 33 นะคะ แต่ด้านฐานเนี่ยนะคะยาวเท่ากับ 13 นะคะ เราก็จะเอาฐานออกไปก่อนนะคะ คุณครูจะเอาฐานออกไป ดังนั้นนะคะความยาวด้านที่เหลือก็จะเท่ากับ 20 นะคะ แต่ 20 เนี่ยเราต้องมาแบ่งออกเป็น 2 ด้าน เพราะว่ามันเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วถูกไหมคะนั้น 2 ด้านนี้เท่ากันนะคะ เราก็จะเอาความยาวที่เหลือก็คือ 20 มาหารด้วย 2 ก็จะมีค่าเท่ากับ 10 เนาะ ดังนั้นแต่ละด้านก็จะมีความยาวด้านละ 10 นะคะ ดังนั้นเราก็ตอบด้านประกอบมุมยอดคือ 10 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ต่อมาในข้อที่ 4 นะคะ รูปสามเหลี่ยมด้านเท่ามีความยาวด้านละ 4.9 เซนติเมตร อีกหนึ่งรูปนะคะ รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วมีฐานยาว 3 เซนติเมตร และด้านประกอบมุมยอดยาว 5.2 เซนติเมตร รูปใดมีความยาวกว่ากันและยาวกว่ากันเท่าใดนะคะสำหรับข้อนี้เรามาหา รูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะคะ มีความยาวรอบรูปเท่ากับ 4.9 คูณ 3 ก็จะเท่ากับ 14.7 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ อีกหนึ่งรูปเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะ ก็จะมีความยาวรอบรูปเท่ากับ 5.2 คูณ 2 เพราะมันเท่ากัน 2 ด้านเนาะ แล้วก็บวกกับฐาน 3 นะคะ ได้คำตอบเท่ากับ 13.4 ทีนี้โจทย์ถามว่ารูปใดมีความยาวกว่ากันนะคะ และยาวกว่ากันเท่าไหร่ เด็กๆก็จะเห็นแล้วรูปที่มีความยาวมากกว่ากันก็คือรูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะคะ ดังนั้นเราก็จะมาตอบว่ารูปสามเหลี่ยมด้านเท่ามีความยาวรอบรูปมากกว่า แต่โจทย์ไม่ได้ถามคำถามเดียวค่ะ โจทย์ถามคำถามที่ 2 ตรงนี้นะคะ และยาวกว่ากันเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นในการเปรียบเทียบเด็กๆก็ต้องเอามาลบกันเนาะ และยาวกว่ากันอยู่ 1.3 เซนติเมตรนั่นเองค่ะสำหรับข้อ 1 ข้อ 3 ข้อ 5 นะคะ ในหน้านี้ให้เด็กๆลองฝึกทบทวนทำด้วยตัวเองนะคะ ใครไม่เข้าใจข้อไหน ทักมาถามคุณครูได้นะคะ คุณครูยินดีตอบคำถามทุกคำถามนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณเด็กๆทุกคนที่ตั้งใจดูนะคะ แล้วก็อย่าลืมรับผิดชอบต่องานที่คุณครูมอบหมายนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ